ตอบคำถามวีซ่าวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ถ้าเพื่อนๆที่มีคำถามเกี่ยวกับวีซ่าทั้งคนไทยจะไปต่างประเทศ หรือคนต่างประเทศ หรือคนไทยจะกลับไทยก็ตาม ก็สามารถถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย หรือคำถามอื่นๆนะครับ ที่สงสัยก็ถามได้ทุกอย่าง ถ้าออฟตอบได้ออฟก็จะตอบนะครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็เก็บไปคิดก่อนแล้วกัน <laughs> ก่อนที่จะเริ่มออฟขอโปรโมทอันนี้ก่อน gonoguide.com/reopen นะครับ ดูตามหน้าจอหรือดูลิงก์ใต้วิดีโอก็ได้ ช่วงนี้มีคนที่อยากจะเข้าไทยเยอะ ทั้งคนไทยที่อยู่ต่างประเทศจะกลับไทย หรือว่าคนต่างชาติ แฟนๆของแต่ละคนก็อยากจะเข้าไทยก็นี่เลยลิงก์นี้นะครับ หัวข้อเลื่อนมาลงมาสักนิดนึงคำว่าต่างชาติเข้าไทยเนี่ยเรามีลงไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างที่คุณต้องการรู้อยู่ในนี้หมดเลย ก็คือเลื่อนๆไปนี่นะ มีเนี่ยครอบครัวเกษียณท่องเที่ยวได้หมดทุกอย่างที่จำเป็นต้องรู้ ถ้าใครมาแบบไม่รู้อะไรเลย เริ่มต้นยังไงเนี่ยเลย อันนี้เลยเนี่ยมีบอกรายละเอียดหมดเลยวีซ่าประเภทต่างๆ แล้วก็นี่คือลิงก์ YouTube ที่เคยทำเอาไว้ เงื่อนไขเข้าไทยช่วงโควิด ปัญหาที่พบบ่อยในการขอใบอนุญาตเข้าไทย COE หรือวิธีการเดินทางกลับไทยสำหรับคนไทยและต่างชาติอะไรเงี้ย เที่ยวบินกักตัวฟรี มีอะไรเหลือบ้าง เดือนมีนาเป็นต้นไป อย่างเงี้ย เช็คได้หมดการจองโรงแรมกักตัวอะไรเงี้ย ประกันโควิดเนี่ย การขอ COE มีหมดเลยนะครับ วิดีโอภาษาอังกฤษก็มี ก่อนขึ้นเครื่องบินไม่เกิน 72 ชั่วโมง ต้องรู้อะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายเข้าไทยอะไรอย่างเงี้ยนะ มีครบทุกอย่างอยู่ในนี้ gonoguide.com/reopen นะครับ ดูลิงก์ใต้วิดีโอ ต่อไปจะเป็นคำถามของเพื่อนๆนะครับ ก็ขอปิดชื่อนะครับ เกี่ยวเรื่องความเป็นส่วนตัว จากเยอรมันสวัสดีค่ะ พร้อมบินทันที ถ้าบ้านเรายกเลิกการกักตัว ครับ ก็คนนี้มาสวัสดีเราตลอดนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย ก็มีหลายคนนะ ที่รอยกเลิกกักตัว เพราะว่ามันไม่คุ้มอ่ะ คนที่จำเป็นจริงๆถึงจะยอมนั้นในเวลานี้นะ คนที่ยังไม่จำเป็นเขาก็รอไปเรื่อยๆ คิดว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ก็คือลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติเขาก็สร้างรายได้อยู่ต่างประเทศใช่ไหม การที่เขากลับประเทศไทยก็คือเหมือนกับเขาเอาเงินจากต่างประเทศมาใช้ในประเทศไทยเหมือนกันนะ ฉะนั้นเราไม่เห็นคุณค่าของคนกลุ่มนี้เลยนะ หมายถึงคนจัดการประเทศเนี่ย เราก็ยังจะกักอยู่นั่นแหละใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่อยากจะมาไง มันไม่คุ้ม เราก็เสียรายได้ไปเยอะนะ ฉะนั้นเราละเลยคนไทยที่อยู่ต่างประเทศที่จะกลับมาทั้งที่เขาเป็นลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกัน ต่อมาแฟนต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างคะ เขาอยู่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ อันดับแรกนะครับ ในที่ออฟโปรโมทเมื่อกี้เลย gonoguide.com/reopen ไปไล่อ่านดู แล้วก็เขาไม่ได้บอกว่ามาด้วยวีซ่าอะไรใช่ไหม แต่ว่าถ้าเดา อันนี้แนะนำนะ แนะนำแต่เฉพาะฝรั่งเศสนะ ช่วงเวลาที่พูดเนี่ย กุมภามีนา น่าจะยังออกไม่ได้นะ คนฝรั่งเศสออกจากประเทศตัวเองไม่ได้นะ ประเทศอื่นเขาได้กัน อันนี้ไม่ได้ คงต้องเตรียมตัวไปก่อนแต่สำหรับประเทศอื่นเหมือนกันถ้าจะมาก็คือตอนนี้56ประเทศนะครับ ได้ฟรีวีซ่า ที่จะเข้าไทย45วัน ก็ถ้าสงสัยว่าประเทศตัวเองได้หรือเปล่าคือถ้าเกิดเขาเคยมา ก็แสดงว่าเขาก็ได้ไงใช่ไหมประเทศฝรั่งได้หมดทุกประเทศอยู่แล้วถ้าอื่นๆก็ลองดูว่าเขาเคยมาหรือยังถ้าเขาเคยมาก็แสดงว่าเขาก็ได้เหมือนเดิมแต่เป็น45วัน ก็แนะนำถ้าไม่อยากยุ่งยากก็45เลยเสร็จแล้วก็มาต่อวีซ่าในเนี้ยดีที่สุด คือต่ออายุอะล่วงหน้าสัก15วันก็ไปต่ออายุที่ตม.ที่อยู่ใกล้บ้านได้เลย แล้วก็ช่วงโควิดนี้ใจดีด้วยเพราะว่าเหตุผลคือแต่ละประเทศก็ล็อกดาวน์กันอยู่เขาก็เลยให้ต่อได้เรื่อยๆจนกว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นเอ๊ะตกลงอยากจะให้มันดีขึ้นหรือแย่ลง <laughs> ก็สถานการณ์โควิดยังเป็นแบบนี้ก็ต้องกักตัวแต่ว่าถ้าใครเข้ามาบังเอิญหลุดเข้ามาในประเทศไทยได้แล้วก็จะได้อยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ต้องคอยไล่ดูกฎ ประกาศของทางตม.นิดนึงว่ายังไงแต่ล่าสุดคือได้ถึง ต่ออายุได้ถึง30มีนาก็หมายความว่าถ้าเขาไปต่อเอา30มีนาเขาก็จะได้บวกไปเลยอีก30หรือ60วัน แต่ตามประกาศนะได้60นะขึ้นอยู่กับตม.นะครับบางคนก็บอกได้30แต่ว่าหลายๆคนก็ได้60นะต้องลอง request เขาดู ว่าขอ60เพราะว่าประเทศเขากลับยากอะไรก็ว่ากันไป แล้วทีนี้ถ้าเกิดใครเอาชัวร์ก็คือขอวีซ่าท่องเที่ยว TR ก็ได้เหมือนกันก็คือจะอยู่ได้60วันก่อน แล้วก็มาต่ออายุได้ชัวร์ๆอีก30วันรวมแล้ว90วันแน่ๆใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวหมดไอ้90นี้แล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงถ้าเกิดโควิดประเทศไทยยังเล่นกักตัวอยู่เขาก็อาจจะให้อยู่ต่ออีก แล้วทีนี้ถ้ามีจุดประสงค์มากกว่ามาท่องเที่ยวก็คือแต่งงานหรือทำงานหรือเกษียณก็คือมาแบบฟรีวีซ่าหรือมาแบบวีซ่าท่องเที่ยว TR นั่นแหละเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนวีซ่าเอาที่ในประเทศไทยมาจดทะเบียนถ้าแต่งงานก็คือมาจดทะเบียนก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นวีซ่า non O spouse visa คือคู่สมรสได้ นะครับก็คือมาท่องเที่ยวก่อน จะมารีบมาฟรีเป็นฟรีวีซ่าหรือมาขอท่องเที่ยว TR ก่อนแล้วก็เข้ามาก็ขอเปลี่ยนวีซ่าเป็น non O ประเภทต่างๆได้ non O ก็จะมีแต่งงานมีเกษียณมีทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ามาแบบฟรีวีซ่าเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมตัวกันล่วงหน้านิดนึงว่าเราจะต้องมีเอกสารอะไรมาก่อนหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าจะจดทะเบียนสมรสจะต้องขอใบโสดเนี่ย ขอที่สถานทูตในประเทศเขาที่อยู่ในกรุงเทพได้ไหมหรือต้องเตรียมมาจากประเทศนั้นอะไรเงี้ยคือต้องถ้ามาแบบฟรีวีซ่านะต้องเตรียมตัวมาก่อน สักนิดนึงแต่เกิดมาแบบ TR ก็คือมีเวลาเยอะนิดนึงใช่ไหม60วันก่อนก็อาจจะไม่ได้รีบเท่าอะไรเงี้ยนะครับ อ๋ออันนี้อาจจะยาวนิดนึง <laughs> ก็คือโอเคแล้วอันดับแรกคือจะมาด้วยอะไรใช่ไหมแล้วต่อมาก็คือทุกคนนะทั้งไทยและต่างชาติที่จะเข้าไทยก็ต้องทำใบอนุญาตเข้าประเทศคือ COE นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆหิ้วกระเป๋ามาได้เลยเดี๋ยวก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องนะครับในช่วงโควิดนี้ฉะนั้นต้องขอ COE ซึ่งเราก็มี คลิปนี้นะครับรีวิวแบบละเอียดวิธีขอ COE ใบอนุญาตเข้าไทยนะครับโปรโมททุกรอบเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ นะจริงๆอยู่ใน gonoguide.com/reopen นั่นแหละแต่ว่าแยกมาให้เห็นได้ชัดเจนขึ้น ก็คือขอ COE ซึ่งการขอ COE คนต่างชาติเขาต้องมีประกันโควิดวงเงิน 100,000 US ดอลลาร์เป็นวงเงินนะครับไม่ใช่เป็นค่าประกันแล้วก็ต้องจองโรงแรมกักตัว ASQ หรือ ALQ แล้วก็ต้องมีตั๋วเครื่องบิน ทั้งประกันใบจอง ASQ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินก็คือจะใช้ในการขอ COE นะครับ แล้วก็ถ้าได้ COE มาแล้วซึ่งควรจะขอล่วงหน้าก่อนเดินทางสักประมาณ 7-10 วันเป็นอย่างน้อยแล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องบินไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องออกก็คือ ตรวจ Fit to Fly แล้วก็ตรวจโควิดนะครับ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้ค่าใช้จ่ายโดยรวมจะสูงนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าหลุดเข้ามาได้ในช่วงนี้เมื่อไหร่ก็คืออยู่ยาวได้แน่นอน เพราะว่าจะสามารถต่อวีซ่าได้เรื่อยๆจนกว่าสถานการณ์โควิด ทั่วโลกจะดีขึ้นเขาอาจจะเปลี่ยนนโยบาย ครับคนแรกจะอธิบายนานนิดนึงทุกรอบเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเข้าไทยเหมือนกันหมด คนถัดมา อ้อคนเดิมนะเขามาด้วยตัวเองเขาจะพาเราไปขอวีซ่าประเทศฝรั่งของเขาคงไม่ยากใช่ไหมเราต้องเตรียมเขาต้องเตรียมเอกสารนี่คือทั้งขาเข้าขาออกเลยใช่ไหมเนี่ย ขาเข้าคือเขาจะมา ขาออกก็คือเขาจะพาเราไปขอวีซ่าเพื่อจะไปเข้าฝรั่งเศส ครับก็ gonoguide.com/visa เลยนะครับเข้าไปดูในนั้นนะครับคนไทยจะไปฝรั่งเศส ครับ gonoguide.com/visa visa นะครับแล้วก็ คุณออฟมีคำแนะนำเอกสารอินเดียเข้าไทยไหมคะ อินเดียเข้าไทยก็ ปรากฏว่าอินเดียไม่มีฟรีวีซ่านะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลงไว้ละกันก็คือของสถานทูตวอชิงตันดีซีอเมริกาเนี่ยนะรายชื่อประเทศที่ได้ฟรีวีซ่าเนี่ย ไม่มีอินเดียฮะ แปลกเนาะจีนก็ไม่มีนะประเทศใหญ่ๆนะคือประมาณว่าจะโกยได้เยอะใช่ไหมก็เลยไม่ยอมให้ฟรีวีซ่าเขาอะ ก็ถ้างั้นคงต้องมาด้วยวีซ่าอื่นก็แนะนำท่องเที่ยวนะครับ TR ที่อยู่ได้60วันต่ออายุ30วัน ส่วนเอกสารก็พูดไปแล้วนะครับ คือเรื่องของวีซ่าไทยเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ผ่านนะครับเขาจะเน้นว่าเอกสารครบหรือเปล่า เอกสารถูกต้องไหมเท่านั้นเองจริงๆไม่ยากถ้าเอกสารครบ จบแน่นอนคือถ้าเกิดเราขาดอะไรเดี๋ยวเขาจะให้ไปเตรียมเพิ่มเองนะครับ ผ่านอยู่แล้วผ่านอยู่แล้ว คำถามต่อมาก็อันเดียวกันเลยอยากได้รายละเอียดชาวต่างชาติจะเดินทางมาเที่ยวไทยต้องทำยังไงบ้าง ก็ gonoguide.com/reopen นะครับที่พูดไปตอนต้นแล้ว ถ้าเอา step สั้นๆเลยนะครับ ตัดสินใจก่อนดูก่อนว่าประเทศตัวเองมาด้วยฟรีวีซ่าได้ไหมถ้ามาด้วยฟรีวีซ่าก็ค่อยคิดจะฟรีวีซ่า45วันหรือจะขอวีซ่า TR แล้วก็หลังจากนั้นคือถ้าได้วีซ่าแล้วหรือมาด้วยฟรีวีซ่าก็ขอ COE ต่อ แล้วก็ก่อนขึ้นเครื่อง72ชั่วโมงตรวจ Fit to Fly แล้วก็โควิด คือเรื่องฟรีวีซ่านี้ไม่ใช่ได้ทุกประเทศนะครับเช็คจากลิงก์ที่อัพลงเอาไว้ใต้วิดีโอนะได้56ประเทศ พี่ครับคนญี่ปุ่นถือพาสปอร์ตน่า จะมาเที่ยวเมืองไทยคุณพี่พอจะมีรายละเอียดให้ไหมครับก็มาด้วยฟรีวีซ่าได้เลยครับ คนญี่ปุ่นได้ชัวร์ๆอย่าลืมขอ COE ก่อนนะครับซึ่งการจะขอ COE ก็ต้องมี คนต่างชาติทุกประเทศเลยจะต้องมีประกันโควิดวงเงิน 100,000 US แล้วก็จองโรงแรม ASQ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินของจริง โอ้อันนี้ไทยไปต่างประเทศบ้างวีซ่าระยะสั้นไปแต่งงานได้ไหมคะฝรั่งเศส ได้ครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ทันเพราะว่าระยะเวลาค่อนข้างสั้นมากต่อให้90วันก็ตามนะ ก็คือเราควรจะถ้าจะไประยะสั้นจริงๆก็ควรจะเตรียมทุกอย่างให้มันพร้อมเลย แล้วก็ไปนะครับ หรือมีบางคนเขาก็ทำแบบนี้ก็คือ ส่งไปให้ทางนู้นก็อะไรเสร็จหมดแล้วทุกอย่างก็คือได้ใบอนุญาตจดทะเบียนสมรสมาแล้วก็ค่อย ส่งมาให้เราแล้วก็ค่อยไปขอวีซ่าเขาเรียกว่าวีซ่าระยะยาวเพื่อไปแต่งงานของจริงที่อำเภอต่อ คือคนที่ไม่อยากรอเขาก็จะไปเฝ้าอยู่กับแฟนด้วยวีซ่าระยะสั้นซึ่งก็เสี่ยงนิดนึงว่าจะทันหรือเปล่าแต่คนที่รอได้ก็คือแฟนไปทำซึ่งรอนานแฟนไปทำอะไรมาหมดปุ๊บส่งใบที่ว่ามาแล้วค่อยขอวีซ่าระยะยาว ต่อมา จะไปลอนดอนสิ้นเมษายนนี้ค่ะไม่รู้เข้าได้ไหม คนไทยเข้าได้ครับอังกฤษเข้าได้แต่กักตัวที่บ้าน มีอยู่33ประเทศนะที่เขาบังคับกักที่โรงแรมแต่ว่าคนไทยไม่เกี่ยว อยากรู้ว่าไปตุรกีตอนนี้จะต้องตรวจโรคก่อนเข้าตุรกีไหม ถ้าหมายถึงตรวจโควิดก็ใช่ต้องตรวจโควิดไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก ตุรกีเอาแค่นี้เองไม่ต้องกักตัว แล้วก็คนไทยฟรีวีซ่า30วันอยู่ในตุรกี ต่อมา flight บินของอเมริกากลับไทยเดือนมีนาออกหรือยังครับออกแล้วครับลงวิดีโอไปแล้วด้วยดูใน gonoguide.com/reopen นะครับเที่ยวบินกักตัวฟรี คุณออฟคะอินเดียเข้าไทยก็ฟรีวีซ่าใช่ไหม <laughs> เข้าครับอินเดียเข้าไทยไม่มีฟรีวีซ่านะดูจากเช็คจากลิงก์ที่ออฟให้ไว้ใต้วิดีโอนะไม่มีนะต้องขอท่องเที่ยว TR เข้ามา คือจีนก็ด้วยอ่ะประเทศใหญ่ๆทำไมไม่ได้ไม่รู้นะ จะไปไอร์แลนด์ได้ไหมคะไอร์แลนด์ก็คือที่ไม่ได้อยู่ในอังกฤษใช่ไหมก็ต้องเป็นวีซ่าระยะยาวเท่านั้นถึงจะได้ระยะสั้นไม่ได้ ระยะยาวก็ส่วนใหญ่จะคนที่จดทะเบียนสมรสแล้ว มีจุดหมายยังคะแถวเอเชียไม่รู้หมายถึงอะไรนะหมายถึงว่าประเทศเอเชียเปิดหรือยังอะไรเงี้ยเหรอ ยังไม่ค่อยมียังไม่มีเปิดกันเลยนะประเทศในเอเชีย เท่าที่รู้ก็มาลดีฟกับปากีสถานนั่นแหละ อ๋อแล้วก็ UAE ดูไบด้วยนะครับ อันนี้ยังมีคนไม่รู้เรื่องนะ ขากลับไทยช่วงนี้กักตัวฟรีทุก flight ไหมครับคนไทย ไม่ครับเฉพาะ flight ที่สถานทูตเขาประกาศเท่านั้นซึ่งแล้วแต่ประเทศด้วยบางประเทศก็ไม่มีแต่ในนี้เขาพูดถึงลุฟฮันซ่าแล้ว book ลุฟฮันซ่าเพื่อยื่นอ้าวยังไม่ได้ไปเลยเหรอ ก็ลุฟฮันซ่ามีขากลับแต่วงเล็บกว่าคุณจะกลับก็คงไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะ อาจจะมีก็ได้แต่ว่ามีแค่เดือนละสัก 2-4 ครั้งเอง ไม่ได้มีทุก flight นะครับเดี๋ยวเข้าใจผิดนะคือต้องดูประกาศของสถานทูตหรือดูจากของช่องเราก็ได้ มีปุ๊บเราก็จะรีบมาออกเลยแล้วก็ไปเปลี่ยนวันกลับเปลี่ยนในเว็บไซต์ของลูฟฮันซ่าได้เลยเปลี่ยนวันกลับให้ตรงกับที่เขาบอกแล้วก็ขอใบอนุญาตกักตัวฟรีจากสายการบินมา ซึ่งในวิดีโอก็จะมีพูดทุกรอบนะครับ อ้าวมี plan จะไปฟินแลนด์เดือน6อ๋อนึกว่ากลับจากเยอรมัน ครับก็ฟินแลนด์ไม่มีของตัวเองนะก็ต้องมากลับที่เดนมาร์กการบินไทยหรือไม่ก็ลูฟฮันซ่าหรือการบินไทยที่เยอรมนีถ้า book ลูฟฮันซ่าไปก็ต้องเป็นเยอรมนีอย่างเดียวเนาะแล้วก็เปลี่ยนวันกลับให้ตรงแล้วก็บินจากฟินแลนด์มาต่อเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ต สวัสดีค่ะอยากกลับไทยเดือนมีนาแต่รอสถานทูตฝรั่งเศสประกาศว่าได้วันไหน เอาเพิ่งออกวิดีโอไปนะถ้าเป็นแอร์ฟรานซ์นะ13กับ19มีนา แอร์ฟรานซ์ แต่ถ้าเป็นการบินไทยต้องรอก่อนยังไม่ประกาศจะไปตุรกีได้หรือไม่คะไปได้ครับอย่างที่บอกแต่ต้องมีใบตรวจโควิดไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกจากไทย ทำไมช่วงนี้ตุรกีเยอะนะหรือว่าดูวิดีโอที่เราพูด แฟนอยู่ฝรั่งเศสค่ะโอ้อันนี้คนเดิมนะถามตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วเขาบอกว่าจะมาเดือนหน้าเดือนมีนาคมเขาบอกว่าจะอยู่ได้ 2-3 เดือนแล้วเขาบอกว่ามาคราวนี้เขาจะทำวีซ่าให้พร้อมไปพร้อมกับเขาที่ฝรั่งเศสคงไม่ออกไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเนาะ ก็เศร้าครับฝรั่งเศสแสดงว่าไม่รู้นะว่าออกไม่ได้เนี่ยเดือนมีนา สวัสดีค่ะคุณออฟขอความอนุเคราะห์เลยเหรอ <laughs> คุณออฟช่วยพูดถึงกรณีเป็นคนไทยแต่ถือสัญชาติอื่นวงเล็บเปลี่ยนสัญชาติถือพาสปอร์ตสัญชาติอื่น ออฟก็อยากให้เพื่อนๆที่เป็นกรณีนี้ช่วยแชร์ด้วยเหมือนกันนะว่าได้เปลี่ยนสัญชาติหรือถือพาสปอร์ตสัญชาติอื่นจากกรณีไหนออฟก็อยากจะรู้ ที่ต้องการเดินทางเข้าไทยหรือต้องการอยู่เกินฟรีวีซ่า ขอบคุณค่ะ ต้องการเดินทางเข้าไทยคืออย่างนี้ การที่จริงๆทุกคนจะเข้าไทยในตอนนี้ต้องขอ COE อย่างที่บอกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นไม่ได้มีพาสปอร์ตไทยอ่ะ คือถ้าเป็นคนไทยก็จะต่างกับคนต่างชาติในแง่ว่าไม่ต้องซื้อประกัน แล้วก็มีเที่ยวบินกักตัวฟรีซึ่งมีโควต้าจำกัดมาก แค่นี้เองแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ถือพาสปอร์ตไทยแล้วก็คือถือว่าเราเป็นคนต่างชาติก็ต้องทำเหมือนคนต่างชาติคือมีประกันโควิดด้วย นะครับที่เหลือเหมือนกับคนไทยหมดเลยแล้วก็ไม่มีเที่ยวบินกักตัวฟรี อ๋อแล้วเรื่องของวีซ่าเนาะก็ต้องขอวีซ่าด้วย ทีนี้ก็แนะนำว่าลองติดต่อสถานทูตไทยที่ประเทศตัวเองอยู่ดูว่าจะขอทำพาสปอร์ตได้ไหม พาสปอร์ตไทยอ่ะ ได้ไหมหรือว่ามีใบอะไรแทนได้ไหมเพราะจริงๆแล้วคือเคยมีสัญชาติไทยมาก่อน ก็น่าจะได้นะติดต่อสถานทูตไทยที่ประเทศนั้นดู ทำไมอ่ะเราเปลี่ยนสัญชาติเปลี่ยนพาสปอร์ตไปแล้วก็คือเราหมดสิทธิ์ความเป็นคนไทยแล้วหรืออย่างไร ลองติดต่อดู ก็คือถ้ามีพาสปอร์ตไทยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับต่างกับคนต่างชาติก็แค่อ๋ออยู่ไทยไม่ต้องขอวีซ่าแล้วก็เที่ยวบินกักตัวฟรีโควต้าจำกัดแล้วก็ไม่ต้องซื้อประกันโควิด ต้องไป training ที่แคลิฟอร์เนียเดือนมีนานี้อยากรู้ว่าต้องกักตัวกี่วันเพื่อนเมกันบอกว่าเขารับวัคซีนเดือนมีนาวงเล็บไทยไม่รู้จะคนทั่วไปไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ตอนนี้พ่อแม่เขาได้รับไปแล้ว แสดงว่าสบายดีใช่ไหมไม่มีปัญหาอะไร ก็คือกักตัวกี่วันรู้สึกแคลิฟอร์เนีย14วันนะครับ แล้วก็มีใบตรวจโควิด ไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกจากไทย โอ้คนนี้ก็ยังไม่รู้ อยากทราบว่าไปต่างประเทศประมาณ2อาทิตย์แล้วกลับมาไทยกักตัวฟรีไหมคะหรือต้องจ่ายค่ากักตัวเอง ถ้าเป็นคนไทย เดี๋ยวนะไป2อาทิตย์เนี่ยแล้วกลับมากักตัวอีก2อาทิตย์ก็ มันจะคุ้มหรือเปล่านะ แล้วกักตัวฟรีเนี่ยก็คือต้องไปดูประกาศของ Facebook สถานทูตไทยในประเทศที่เราจะไปว่าเขามีเมื่อไหร่มันจะทันไหมตอนที่เรากำลังจะกลับมา ถ้าเกิดทันก็โชคดีไปแต่มีโอกาสไม่ทันสูงเพราะว่าระยะเวลามันสั้นมากนะครับไปถึงปุ๊บต้องรีบเลยรีบดูเลยว่ามีไหมแล้วก็รีบจองเที่ยวบินกักตัวฟรีรีบขอ COE ซึ่งเสี่ยงมาก แต่ถ้าเกิดต้องการกลับตามวันเวลาที่ต้องการก็คือต้องจ่ายค่ากักตัวเอง คือถ้ากักฟรีหวังกักฟรีกับระยะเวลาแค่2อาทิตย์นี่อาจจะไม่ทัน ฉะนั้นก็เตรียมใจไว้ก่อนว่าต้องจ่ายค่ากักตัวเอง แล้วส่วนใหญ่ประเทศที่มีเที่ยวบินกักตัวฟรีก็มักจะเป็นประเทศที่ใหญ่ๆนิดนึงนะครับที่มีชื่อเสียงนะ ต่อมาถ้าแฟนมาเมืองไทยด้วยฟรีวีซ่าหลังจากเดือนมีนาคมสามารถต่อวีซ่าได้ไหมคะเพราะเรามี plan จะจดทะเบียนสมรสและจะเปลี่ยนจากฟรีวีซ่าเป็นวีซ่าแต่งงาน ถ้าเข้ามาด้วยฟรีวีซ่ามีเวลาไหมคะ ก็ถ้าเป็นช่วงโควิดนี้นะครับทันอยู่เพราะว่าสามารถต่อวีซ่าได้ ใช่ไหมคือต่อได้เรื่อยๆอันนี้เอาไม่ได้ฟันธงนะแต่ว่ามีคนเขาทำแล้วก็ จากสถานการณ์โลกอ่ะคือจริงๆเรื่องการต่อวีซ่าเนี่ย จะมีจริงๆแล้วตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วอ่ะที่มีชาวต่างชาติตกค้างอยู่ในไทยอ่ะเขาต่อให้เรื่อยๆอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าบางทีอาจจะมีความขลุกขลักว่าต้องขอใบรับรองของสถานทูตหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องดูแต่ละช่วงอย่างช่วงนี้ก็จะ น่าจะสะดวกหน่อย แต่บางช่วงเขาก็อาจจะมีเรื่องมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมคือบางคนก็อยู่มาเรื่อยจนถึงตอนนี้เลย ง่ายบ้างยากบ้างแล้วแต่ช่วง แล้วทีนี้คือทันหรือไม่เนี่ยก็คือทันอยู่ครับแต่ว่าเหมือนต้องเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนมานิดนึง คือไม่ใช่แบบมาปุ๊บแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วก็จะมาเตรียมตรงนี้อาจจะไม่ทันก็ได้เพราะว่ามันต้องมีการนัดทางอำเภอก่อนแล้วก็ต้องเตรียมขอใบโสดของเจ้าตัวก่อน แต่ถ้าเกิดเขาขอมาล่วงหน้าได้ก็จะดี ตอนนี้ให้ไลน์ของคุณจีกับแฟนไปแล้วบอกว่าอยากให้ทาง GoNoGuide ช่วยทำเอกสารให้แฟนบอกว่าได้คุยกับคุณจีเห็นส่งข้อความแคปหน้าจอมาให้ดูคุยกับคุณจีแล้วก็คุณจีให้คำแนะนำบางส่วน แฟนบอกว่าจะติดต่อคุณจีไปอีกครั้งปวดหัวมากค่ะแฟนทำเอกสารเองไม่สำเร็จสักที สงสารเธอจริงๆถัดมาคุณออฟคะแฟนของฉันเป็นชาวบังคลาเทศแต่ทำงานมาเลเซียจะเข้ามาไทยลำบากไหมถ้าจดทะเบียนกับฉันต้องทำยังไงและต้องเตรียมตัวยังไง ก็บังคลาเทศนี่ไม่มีฟรีวีซ่านะเช็คจากลิงก์ที่บอกตอนต้น ฉะนั้นแต่อยู่มาเลเซียทำงานที่มาเลเซียด้วยก็บังเอิญมากคืออย่างนี้ครับการขอถ้าเกิดเขามีฟรีวีซ่าก็มาได้เลยใช่ไหม แต่ทีนี้ต้องมาลุ้นเรื่องต่อวีซ่าแต่ถ้าเกิดเขาไม่มีฟรีวีซ่าเนี่ยประเทศเขาอะก็จริงๆแล้วตามกฎก็คือต้องขอวีซ่ากับประเทศของตัวเอง ถ้าเขาบังเอิญอยู่ต่างประเทศนะแต่ในเคสนี้คือทำงาน ที่มาเลเซียก็น่าจะมีใบอนุญาตทำงานหรือ work permit หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็สามารถ ขอได้ที่มาเลเซียคือไม่ใช่ประเทศตัวเองเป็นกรณีพิเศษก็คือขอวีซ่า tourist ท่องเที่ยว TR เนี่ยเข้ามาได้ แล้วก็เข้ามาก็คือถ้าจะมาจดทะเบียนก็คือต้องดูว่าใบโสดน่ะเขาจะต้องขอตั้งแต่ตอนไหนขอที่สถานทูตเขาที่ในกรุงเทพได้ไหมก็คือการจดทะเบียนสมรสก็ต้องมีใบโสดของฝ่ายชายของฝ่ายต่างประเทศเสร็จแล้วก็พาสปอร์ตแล้วของฝั่งไทยก็คือบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้าน และที่สำคัญคือนัดหมายกับอำเภอว่าจะไปจดทะเบียนโดยที่ต้องมีพยาน2คน ต้องมีคนหนึ่งหนึ่งใน2คนจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะครับอันนี้ต้องถามกับอำเภอที่เราจะไปจด ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นอำเภอที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเขาก็จะทำเป็นซึ่งต้องนัดเวลาก่อนอีกก็คือต้องนัดหมายก่อนที่จะมาด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอำเภอที่ไม่ได้อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเขาอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะครับ คำถามสุดท้าย คนไทยไปสวีเดน ถ้าไปสวีเดนแล้วขอวีซ่าเชงเก้นท่องเที่ยวทางสถานทูตเขาจะสงสัยไหมคะว่าเราไปเที่ยวอะไรตอนนี้เขาไม่ได้สงสัยเรื่องพวกนั้นหรอกครับเขาไม่ได้ดูเหตุผลอะไรจะขนาดนั้นหรอกคือเขาเป็นคนเปิดให้ขอวีซ่าเองอะ จริงๆมีเพื่อนชาวสวีเดนอยู่ค่ะแต่ไม่ได้อยากให้เขาเป็นสปอนเซอร์คือจริงๆเราจะไปอยู่บ้านเพื่อนแต่ว่าจะขอแบบท่องเที่ยวไม่ได้พูดถึงเพื่อนเลยอะไรอย่างนี้ คุณอ๊อฟมีคำแนะนำยังไงบ้างคะอันนี้ยังไม่ได้นึกถึงตอนกักตัวตอนขากลับเพราะแอบหวังว่ากว่าจะได้ไปคงเลิกกักตัวแล้วหรือเปล่าอันนี้ ต้องเตรียมใจเรื่องกักตัวไว้ก่อนนะครับเผื่อใจไว้ก่อนกลับมา คงต้องกักตัว ส่วนคำแนะนำคือถ้าเราคิดจะขอท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยนะ เราต้องดูการเงินของเรานิดนึงก็เอาง่ายๆ 2,500 บาทคูณจำนวนวันที่ไป เป็นขั้นต่ำแล้วก็เราทำงานอะไรมีทำงานประจำมีใบรับรองงานโอเคถ้าเกิดทำธุรกิจมีทะเบียนการค้าโอเค ครับแล้วก็จะไปเที่ยวก็คือต้องมีแผนเที่ยวนิดนึงแล้วก็ใบจองโรงแรม ก็หมดคำถามแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนๆที่สงสัยเกี่ยวกับทั้งคนไทยไปต่างประเทศหรือคนไทยจะกลับไทยต่างชาติจะเข้าไทยก็โพสต์ถามได้เลยนะครับ gonoguide.com/visa นะครับสำหรับคนไทยจะไปต่างประเทศแล้ว gonoguide.com/reopen ที่อ๊อฟบอกไปแล้วนะครับก็สำหรับคนไทยจะกลับไทยแล้วก็ต่างชาติจะเข้าไทยนะครับ ก็ดูตามหน้าจอหรือว่าดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ